ชมพู่
อะไรจ๊ะหนูเล็ก
ฉันมีเรื่องจะคุยอ่ะคือแบบไม่รู้ทำไมช่วงนี้มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
มองไม่ค่อยเห็นมีอะไรเป็นปัญหาสายตาหรือเปล่า เป็นอะไร
ก็แบบว่าฉันมีความรักไงล่ะ
มีความรักมันเกี่ยวอะไรกับมองไม่เห็นอ๋อความรักทำให้คนตาบอด
มุกฉัน
อ๋อจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เก่ามาก ทำไมตายแล้วมีความรัก
ใช่
เมาส์สิไปแอบชอบใคร
ไม่เอาหรอกฉันอายบอกไม่ได้หรอก
นี่ไปกินยาถ่ายพยาธิหน่อยไหม
ไม่ได้เป็นพยาธิฉันอายเฉย
เล่าให้ฟังหน่อยใคร
เอาอายมากเลยอ่ะ
โอ๊ย ยกอะไรขนาดนั้นจะเล่นโยคะหรือไงไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอกไม่อยากฟังแล้ว
สวัสดีครับข้าวผัดกะเพราตับไข่ดาวของคุณหนูเล็กมาแล้วครับ
อ๋อ
เฮ้ยหนูเล็กนี่อย่าบอกนะแอบชอบเฮียตีอะ
จะบ้าเหรอนี่ฉันไม่ได้ไปแอบชอบเขาเขามาส่งข้าวให้ฉันเฉยๆนี่ค่ะเฮียขาแหมมาส่งข้าวเองนะคะเนี่ย
ก็คือว่าผมอยากจะมาเจอคนสวยเอ้ยไม่ใช่ คือ <coughs> เอิญว่าผมมาทำธุระแถวนี้ก็เลยแวะมาส่งด้วยตัวเองครับ
อ๋อค่ะนี่เงินค่ะนี่เงินค่ะ
นี่ครับนี่ครับ ผมไม่ต้อง เฮียเลี้ยง
ใจดีจังเลยเฮียตี
ใจดีอ่ะ
ทำไมเลี้ยงแต่หนูเล็กล่ะลำเอียงอ่ะเลี้ยงหนูด้วยได้เปล่า
อย่าว่าแต่หนูเล็กเลยหนูใหญ่เนี่ยก็เลี้ยงได้นะไม่ต้องห่วงคนสวยอยากกินอะไรบอกเฮียได้เลยอ่ะ
จริงนะ
ใจดีอ่ะ
จริงจ้ะ
มีทุกอย่างเปล่า
มีทุกอย่างที่คุณเลือกสรรเลย
หนูอยากกินกะเพราเนื้อวากิวโปะด้วยไข่ดาวนกกระจอกเทศ
เสียใจด้วยครับ
ทำไมอ่ะ
เนื้อวากิวมีไข่นกกระจอกเทศมี
อะไรหมด
ข้าวสวยหมด
โอ้ย
ขอไลน์ได้ไหมตลกอ่ะจีบได้ปะเนี่ย
คุยอะไรกันจ๊ะ
ไอ้บอส
อุ้ยบอสมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอสค่ะบอสบอสสวัสดีค่ะบอส้
บอส โอ ยว่าเยอะไป
นี่
แหมฉันเรียกให้เลขาเก่งเคยเห็นทุเรียนหนามแหลมๆไหม
ทำไมอ่ะ
ฉันเรียนไปขนุนมาแล้วนะ เฮียใจดีค่ะวันนี้เฮียตีเลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าว
ครับ
ครับ
บอสอยากกินอะไรไหมคะ
เป็นริบอายสเต็กแล้วกัน
โอ้
คืออะไรวะ ลิปไอเต็ก
ส่วนหนึ่งของเนื้อที่แพงๆใช่ไหมคะบอส
ใช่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 
อ๋อคือขอโทษครับเราเป็นแค่ร้านอาหารตามสั่งไอ้ลิปไออะไรเนี่ยไม่มีหรอกครับ
ลิปอาย
ไม่
ต้องขอโทษจริงนะครับท่านบิ๊กซี
ไม่มี
CEO
ก็บิ๊ก CEO
พูดให้มันจบ
ใหญ่ไงครับบิ๊ก CEO
ไม่ใช่โอเค
บิ๊ก CEO ลิปอายไม่มีลิปกับออยมีไหม
ครับ มีครับสองคนดูโอนะอารมณ์ใจ
ลมจอยลม
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยบอสแป้งนะบอสอ่ะ
อุ้ย นี่เลย
อุ้ยบอสแป้งอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวผมกลับไปผมรีบกลับไปที่ร้านแล้วเดี๋ยวผมโทรสั่งเลยว่าไอ้สเต็กลิปอายนะต้องการนะเดี๋ยวผมเอามาให้เลยนะครับท่าน CEO ครับ
โอ้
ครับ
ขอตัวก่อนนะครับขอตัวก่อนนะครับ
เฮียขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะเฮียอุ้ยเฮียใจดีอ่ะ
จ้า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 
บอสตลก
เป็นไงทำงานเหนื่อยกันไหมวันนี้
ไม่ค่อยเหนื่อยเลยค่ะอยู่ที่นี่นะสบายใจมากเลยที่สำคัญนะคะเราสองคนถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก
ถูกยังไง
เฮียขาแอป
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
เอ้าแอปก็ดีจะตายค่ะเฮีย
เฮียไหนละบอส
อ๋อ
เฮียกลับไปแล้ว
ก็บอสแหละบอส
อยู่ๆจะให้ไปขายอาหารตามสั่งทั้งนั้น
ล้อเล่นค่ะแอปเขาดีค่ะบอสขา
โอเคงั้นเดี๋ยวผมฝากดูออฟฟิศด้วยนะ
ถูกที่นี่แหละ ได้บอสจะไปไหน
พอดีวันนี้ มีถ่ายโหนกระแสนัดพี่หนุ่มไว้
ไปอีกแล้วเหรอคะ
อุ้ย
ครั้งแรกครั้งแรก
โอ
อุ้ย
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวสายเดี๋ยวสาย
้
บอสดังใหญ่แล้วอ่ะ
บอสต้องเตรียมนะเห็นว่าอีกฝ่ายเถียงเก่ง แต่นี่สรุปบอกฉันได้หรือยัง
ไม่เอาไม่บอกฉันอ่อยไม่เป็นบอกไปก็ไม่ได้อะไร
ถ้าเรื่องอ่อยไม่เป็นแกถามฉันเลยเดี๋ยวฉันสอนอ่อยให้อะป่ะทุกวันนี้ฉันมีลูกสองคนเนี่ยเพราะว่าฉันอ่อยมานะ
ไม่ต้องสอนหรอกว่าสอนไปก็ฉันก็อ่อยไม่เป็นอยู่ดีแหละ
จริงเหรอ
เออ ฉันอ่อยไม่เป็นหรอกนะ พี่คะ ภาชนะหนูหล่นค่ะ
อ๋อ ครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ อุ๊ยอุ๊ยจับผิดค่ะพี่ขอโทษค่ะ จับผิด
หยุดจับมือผมเถอะครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวผัวว่าเอาครับ
อุ๊ยพี่ไม่ต้องกลัวหนูยังไม่มีผัวค่ะ
ผัวกูนี่แหละค่ะเอาไป
โอ๊ย
อุ้ยจะมาจับอะไรล่ะเดี๋ยวเขาก็มาเห็นหรอก
โอ๊ยอะไรอ่ะ
รอนานไม่ใช่ที่รัก
อุ๊ยอุ๊ย
ไปได้ยังเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ไม่นาน
อุ๊ย
เอาแบบตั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 บ
ไปค่ะที่รัก ฉันรับไม่ได้อะอะไรอะ
ฉันก็รับแกไม่ได้นี่อยู่ทำงานมาตั้งนานฉันเห็นหางตายังรู้เลยว่าเพื่อนสาวอะ
จะบ้าเหรอก็ฉันเห็นคิ้วเขาดกๆกันนึกว่าเด็กใต้อะ
เด็กใต้เดี๋ยวมันไปสักคิ้ว ไม่เห็นมันสักปากมาเหรอ?